ลุมพุกครับ นะ
Sand Dunes
เฮ้ยตอน
ไม่เห็น
ไปไหม
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
สองคนครับ
มาพี่แนง
ร้อนมา
ไปไหน
คนขับไม่อยู่อ่ะไปขับแทน
เอาเลยพูดอย่างเดียวอย่าพูดอย่างเดียวทำเลยลูกทำด้วย
มาถึงโอ้โหดูถูก
โอ้ย
ขับได้แต่คนขับจะแบบออกมาต่อยเราดิ มายุ่งกับรถละชั้น ได้ยังพี่ส่งคนก่อน
ต้นขึ้นรถก่อนอ้าวพี่นัทไปไหนอะพี่นัทเอา เฮ้ยไปไหนอะนี่น้องลงมาแล้วพี่นัทไปไหนอะ
ขึ้นรถก่อนครับไม่งั้นจะไม่ได้ไปนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวไนท์
เชิญครับ
ไปเหรอ
เชิญครับขึ้นรถครับ